ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะ ก็สำหรับคำถามต่อไปนะคะ สำหรับผู้เริ่มต้นทานโปรตีนค่ะอาจารย์ ทานโปรตีนครั้งแรกเนี่ยควรเริ่มต้นทานยังไงดี ควรทานทีละน้อยๆ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวก่อนดีดีไหมคะ
ผมเห็นด้วยนะกับสิ่งที่เขาแนะนำหรือเขาถามมาเนี่ยว่า เวลาเราทานอะไรที่มันแปลกใหม่สำหรับตัวเราเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทานเยอะๆตั้งแต่วันแรกหรอกครับ เราก็เริ่มทานวันละเม็ดสองเม็ดสักสองสามวัน แล้วเราก็เพิ่มไปวันละสองสามเม็ดแล้วเราก็เพิ่มไปวันละสามสี่เม็ดค่อยๆขยับทุกๆสองสามวัน ถ้าร่างกายเรามันรับได้ปรับได้ ต่อไปเราก็ทานขนาดปกติ เหมือนที่คนเขาทานทั่วไป และถ้าท่านเกิดจะแพ้ขึ้นมา ตอนที่ท่านทานน้อยๆมันก็แก้ไขง่ายกว่าตอนที่ท่านทานเยอะๆอันนี้ผมพูดเผื่อไว้หมดทุกด้านนะครับเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่า เริ่มต้นทานจากน้อยๆไปก่อนเนี่ยผมถือว่าเป็นคำแนะนำหรือเป็นการเสนอความเห็นที่มีเหตุผลที่ดี ก็อยากให้ทุกคนลองปฏิบัติดูครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ได้ความรู้ดีมากๆเลยค่ะ